เดินกลับไปแล้ว
อ๋อ จอดอยู่นะครับ
จอดไปแล้วหลุดไปเลยอ่ะ โอ้
ไม่เอาวิดีโอถ่ายวิดีโอไม่เอา
ขึ้นเสร็จเพิ่งขึ้นเสร็จ
ก็เจ้าของก็เดินมาเนี่ยก็ได้ยินแต่ปึ้มปึ้มก็เลยวิ่งหนีเลยค่ะกลัวแบบ ไม่รู้ว่าเจ้าของไอ้รถเขาชน
เป็นพนักงานที่ร้านด้วยเหรอครับ
ไม่เป็นน้องของเป็นญาติกัน
เป็นญาติกับอ๋อเป็นญาติกับเจ้าของ ที่ทำงาน
แต่เขาทำงานอยู่ร้านที่สอง
อ๋อทำงานที่สองแล้วกำลังจะออกไปทำธุระใช่ไหมครับ
ออกไปร้านข้างบนเขาออกทุกวัน
ไม่เห็นภาพนึกไม่ออก
ได้ครับ
อายุ17 ปี
คนนู้นนะคนนู้น
ใช่ค่ะคน
กี่คนอ่ะ
นี่ใคร อายุเท่าไหร่คะเรียกกลางอ่ะ
เรียก17แล้ว
นี่หมู่สี่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวรถไฟ สาวสุรีรัตน์ 2 1 3 6ใครเป็นคนขับ ของขับ วิดีโออยู่ แล้วรถกระบะให้ขับ
รถกระบะไม่รวมนะ
เดียว ไอ้หนูนักข่าว กระบะมีกี่คน กระบะมีกี่คน คนเดียวไหมเสื้อแดงไหม ในรถกระบะมีคนนึง
เสื้อแดงใช่ไหมที่เก็บไปคนเดียวไปโรงพยาบาลอะไร
ที่ขาขาดเนี่ยที่รถเขาระวังที่เอาไป
เขาไปโรงพยาบาล
ระวังที่ครับ
พยาก็รอง คนแรก แล้วพี่พาราที่ไป
มันยังไม่ได้
คนกี่คนทั้งหมด รวมเจ็ดสี่เจ็ดไหมคนขับ รวมขับสี่คนสี่คน14เนาะรวมขับสี่คนสอง
สองคนไม่ไป มี รกระบะคนหนึ่งแล้วก็ชายเสื้อแดงที่เดินขึ้นหน้ารถมาเสื้อแดงคนหนึ่งเสื้อแดงแล้วคนขับ18ล้อ คนแรกนะ อันนี้หมู่ สี่ คนของฝรั่ง